พักเหนื่อยสักครู่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ บึง หนองกวาก เช้าๆนี่สวยงามจริงๆ หมอกหนามองไม่เห็นอะไรเลย ขาวโพลนไปทั่ว ทำให้ต้องหยุด ชมความสวยงามของธรรมชาติ ยามเช้าของชีวิตครับ แล้วแต่ว่าเราจะคิดอะไร คิดดีก็ได้ดี คิดไม่ดีก็วันนี้เราก็จะไปในทางที่ไม่ดีนะ <laughs> มีแบบนี้ด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสครับ